สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ที่น่ารักทุกคนนะคะ ก็คลิปนี้มาพบกันเหมือนเดิมนะคะ กับครูเตยในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่อง อ่า ส่วนประกอบของดอกนะคะ เด็กๆลองสังเกตภาพในนี้สิคะว่าส่วนประกอบเนี่ย เหมือนกันหรือแตกต่างกันอย่างไรคะ อ่า พืชบนโลกใบนี้เนี่ยมีมากมายหลายชนิดเลยใช่ไหมลูก พืชบางชนิดเนี่ยมันก็จะมีดอก พืชบางชนิดก็จะไม่มีดอก พืชดอกเนี่ยก็จะอาศัยดอกในการสืบพันธุ์ ซึ่งต้องอาศัยส่วนประกอบของดอกเนี่ยทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับการสืบพันธุ์ด้วย อ่า เด็กๆเห็นความแตกต่างของสองดอกนี้หรือยังคะ ดอกนี้ก็จะเป็นดอกกุหลาบใช่ไหมลูก ส่วนดอกนี้ก็จะเป็นดอกชบาชบานะคะ ดอกพืชดอกเนี่ยเมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้วเนี่ยก็จะออกดอกนะคะ ดอกของพืชเนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์ ซึ่งทำให้เกิดเป็นต้นพืชต้นใหม่ได้ ดอกของพืชแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันไป ดอกของพืชบางชนิดเนี่ยก็จะมีสีสันสวยงาม บางชนิดก็จะมีกลิ่นหอม บางชนิดก็จะมีน้ำหวาน ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยสามารถดึงดูดแมลงให้มาตอมเพื่อช่วยในการผสมพันธุ์ของพืชได้ โดยทั่วไปเนี่ยดอกของพืชเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยส่วนต่างๆสี่ส่วน และก็จะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันไป ก็คือเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้าง อ่ะ ส่วนประกอบของดอก ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น เกสรเพศเมีย ซึ่งก็จะทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียนั่นเอง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเกสรเพศผู้นะคะ ก็จะทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ และส่วนตรงนี้ที่เป็นสีสันสวยๆนี่ก็จะเป็นกลีบดอก ซึ่งก็จะทำหน้าที่ห่อหุ้มเกสรขณะที่เกสรเนี่ยยังอ่อนอยู่ มักจะมีสีสันสวยงาม หรือมีกลิ่นหอม เพื่อช่วยล่อแมลงให้มาผสมเกสรนะคะ ส่วนสีเขียวๆตรงนี้ก็จะเป็นกลีบเลี้ยง กลีบเลี้ยงเนี่ยก็จะทำหน้าที่ห่อหุ้มส่วนของดอกในขณะที่ดอกนั้นยังตูมอยู่นะคะ เพื่อปกป้องอันตรายจากแมลง ส่วนประกอบของดอกก็จะมีอยู่เท่านี้นะคะ เด็กๆจำให้แม่นยำนะคะ จำหน้าที่ของมันด้วยนะคะ ว่ามันทำหน้าที่อะไรบ้าง อ่า เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ ซึ่งเขาให้เราเนี่ยสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับส่วนประกอบต่างๆของดอก แล้วก็หน้าที่ของส่วนประกอบนั้นนะคะ จากตัวอย่างที่คุณครูนำมาให้ดูนี้ก็จะเป็นดอกชบานะคะ อ่า นี่ก็จะเป็นดอกชบานะคะ เอามาดูซิว่าดอกชบานั้นเนี่ยมีส่วนประกอบอะไรบ้าง อ่า อ่า ส่วนเหลืองๆนี่นะคะ ดอกสีเหลืองๆเนี่ย ปุ่มๆเหลืองๆเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นเกสรเพศผู้นะคะ ซึ่งก็จะมีหน้าที่ทำอะไรกันนะคะ ใช่แล้ว สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นั่นเอง ส่วนปุ่มๆแดงๆตรงนี้ก็จะเป็นเกสรเพศเมียนะคะ เกสรเพศเมียทำหน้าที่อะไรนะคะ สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียนะคะ ส่วนสีแดงๆที่เป็นกลีบบานๆตรงนี้ก็จะเป็นกลีบดอกนะคะ ซึ่งก็มีสีสันที่สวยงาม มีหน้าที่ห่อหุ้มเกสรขณะที่เกสรนั้นยังอ่อนอยู่ แล้วก็มีสีสันสวยงามหรือกลิ่นหอมเพื่อช่วยล่อแมลงให้มาผสมเกสรนะคะ ต่อมาสีเขียวๆด้านล่างนี้ก็จะเป็นกลีบเลี้ยงใช่ไหมคะ อ่า กลีบเลี้ยงทำหน้าที่อะไรนะคะ ใช่แล้วห่อหุ้มส่วนประกอบของดอกขณะที่ยังตูมอยู่นะคะ เพื่อป้องกันอันตรายจากแมลง มาดูในส่วนต่อไปกันนะคะ เขาให้บันทึกผลการสังเกตส่วนประกอบของดอก อ่า ดอกที่ใช้ทำกิจกรรมเมื่อสักครู่นี้คือดอกอะไรนะคะ ใช่แล้วดอกชบา เด็กๆก็วาดลงไปนะคะ ดอกชบา ส่วนประกอบของดอกชบามีอะไรบ้างเอ่ย กลีบเลี้ยงมีลักษณะเป็นยังไง อ่า ก็เป็นสีเขียวๆใช่ไหมลูก อยู่ตรงส่วนนี้นั่นเอง ด้านล่างสุด กลีบดอกล่ะคะ กลีบดอกก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ซึ่งมีสีสันสวยงาม เกสรเพศผู้อยู่ตรงไหน สีเหลืองหรือสีแดง อ่า สีเหลืองนะคะ ส่วนเกสรเพศเมียก็จะเป็นปุ่มๆสีแดง อ่า โอเค เรามาสรุปผลกันนะคะ ซึ่งจากการที่เราทำกิจกรรมไปเมื่อสักครู่ก็จะพบว่าดอกไม้เนี่ย บางชนิดเนี่ยมันก็จะมีส่วนประกอบครบสี่ส่วน บางชนิดก็จะไม่ครบสี่ส่วน โดยส่วนประกอบของดอกเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะลูก ก็จะมีกลีบเลี้ยงใช่ไหมคะ ซึ่งทำหน้าที่ห่อหุ้มส่วนของดอก ขณะที่ดอกยังตูมอยู่แล้วก็ป้องกันอันตรายจากแมลงด้วย แล้วก็กลีบ กลีบดอกนะคะ กลีบดอกก็จะทำหน้าที่ห่อหุ้มเกสรล่อแมลงให้มาผสมเกสร ส่วนเกสรเพศผู้นั้นก็จะทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ และเกสรเพศเมียก็จะทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย อ่า อ่า เป็นอย่างไรกันบ้างคะ จำกันได้ไหมเอ่ย จำให้แม่นนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีงานให้เด็กๆทำเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ